หมูสามชั้นหมักซอสโคชูจังค่ะ เดี๋ยวตาลจะย่างพร้อมกันเลยนะคะ อีกหนึ่งเมนูนะคะ จะเป็นสันคอหมูหมักซอสโคชูจังเช่นกันค่ะ ซึ่งทั้งสันคอแล้วก็หมูสามชั้นที่หมักซอสโคชูจังเราสามารถไปตักเองได้เลยนะคะ อยากได้กี่ชิ้นเราก็ตักใส่จานมาได้เลยค่ะ แต่ว่านะคะให้เราตักแต่พอทานก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าหากทานไม่หมดนะคะ เขาจะปรับนะคะ ซึ่งเขาก็มีป้ายบอกเลยนะคะ ว่าถ้าหากว่าทานไม่หมดเนี่ยค่ะ เขาจะปรับด้วย นี่ตอนนี้นะคะ หมูสามชั้นหมักซอสโคชูจังของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกินกับผักนะคะ